สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Nana Feel Good Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงรายเดือนกันยายน 2565 ของท่านที่มีลัคนาราศีเกิดอยู่ในราศีพิจิก หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ ภาพรวมทางด้านการงานการเงินกันก่อน ต้องบอกว่าเดือนนี้สุดปังมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะเนี่ยเห็นไพ่สรุปนะเป็นไพ่ The Sun เป็นไพ่ Queen of Pentacles คือคนรวยคนทำอะไรก็สำเร็จ จริงๆจบแค่นี้ก็ได้แล้วนะ <laughs> ได้ไหมเดี๋ยวราศีอื่นจะอิจฉานะเอาจริงปังจริงๆแต่ระหว่างทางถามว่ายังมีอุปสรรคยังมีความยากลำบากอยู่ไหมมีอยู่บ้างแต่คุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะอ่ะเริ่มต้นจากอย่างแรกก่อนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา หรืองานในลักษณะที่เป็นงานออนไลน์งานที่ต้องติดต่อประสานงานกับคน มากหน้าหลายตางานที่ใช้ connection อะไรแบบนี้ หรือพวกใช้สื่อโซเชียลต่างๆงานต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะทำได้ดีโดดเด่นเป็นพิเศษนะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของ มีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยนิดนึงอ่ะไม่อยู่ไม่ค่อยติดที่นะคะอาจจะเป็นงานแบบต้องไปนู่นมานี่ไม่ค่อยได้อยู่ออฟฟิศนะคะคือเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่งานหนักแหละภาระเยอะอาจจะได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆงานยากๆงานท้าทายความสามารถเข้ามานะคะคือบางคนแบบ ทำงานหนักเลเวลแบบเนี้ยกลับบ้านก็คือสลบเหมือดเลยอะ ประมาณนั้นเลยนะคืองานเยอะจริง งานยากจริงงานท้าทายจริงแต่มันไม่แบบคารนามือคุณหรอกเอาจริงๆคือคุณเป็นคนมีความสามารถเนี่ยการวางแผนงานคุณทำได้ดีนะคะคุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี control คนในปกครองได้ดีนะคะถึงแม้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่กดดันคุณอะไรก็แล้วแต่เนาะคือเขากดดันด้วยความแบบหวังดีนะเหมือนกับว่าให้โจทย์ที่ท้าทายความสามารถคุณมาถ้าคุณทำได้มันก็มีโอกาสที่เขาจะเนี่ยรอ support สนับสนุนคุณอยู่โอกาสที่เขาจะผลักดันคุณส่งเสริมคุณเนี่ย มีนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จับตามองคุณอยู่เพราะฉะนั้นก็คือเป็นช่วงเวลาที่ ทุ่มเทให้เต็มที่อ่ะ งานหนักงานเยอะงานรุมจริงภาระเยอะความรับผิดชอบเยอะจริงหลายๆคนเจ้าโปรเจกต์ด้วยแต่มันดูแล้วมองว่า จาก ที่สัมผัสได้นะคุณจะมีความสุขกับการทำงานในเดือนนี้มันจะไม่ใช่เป็นการทำงานไปแบบ ทำแบบสังกตายทำไปวันๆคือมันเป็นการทำงานหนักที่คุณมี passion ทำแล้วคุณ happy ทำแล้วคุณมีความสุข ทำแล้วมันตอบโจทย์อะไรบางอย่างในจิตใจคุณได้นะคะ ดีมากๆเลยนะแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำการค้าขายช่วงนี้ก็แบบค่อนข้างโปรเจกต์เยอะนะ เจ้าไอเดียนะ เหมือนอยากทำอะไรหลายๆอย่าง หรือว่าอยากหาสินค้าอะไรหลายๆอย่างมาขายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำได้นะคะ โปรโมททางโซเชียลเยอะๆนะ มีโอกาสที่จะค้าขายดี ผลงานมีชื่อเสียง มีคนช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ คือเรียกว่า ลงแรงเต็มที่อ่ะเหนื่อยแต่คุ้มแน่นอนเดือนนี้นะคะ แล้วการเงินคุณก็คือแบบเป็นควีนอะ เป็นควีนเหรียญอะคือ การเงินหาเงินเข้ามาได้เยอะมากมายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นคือบางคนน่ะอาจจะเริ่มวางแผนแบบระยะไกลแล้วเนาะ ช่วงนี้คุณจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้ความคิดได้ดีนะคะ บางคนอาจจะวางแผนแบบ อันนี้มันปลายปีใช่ไหมคุณอาจจะวางแผนไปถึงปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนที่ทำงานธุรกิจ ทำงานบริษัทเนี่ยอาจจะอยู่ในจังหวะที่วางแผนว่า ปีหน้าฉันอาจจะเริ่มออกมาทำธุรกิจส่วนตัว ก็มีโอกาสทำได้ คุณจะเริ่มเห็นช่องทางมากขึ้นนะคะ เห็นทางออกอะว่าเราจะแบบพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน หรือว่าอนาคตทางด้านการงานของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนคนที่ทำงานออฟฟิศก็ไม่ต้องน้อยใจนะ คุณจะเห็นโอกาสทางความก้าวหน้า คุณจะรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร หรือหยิบจับโปรเจกต์ไหนแล้วมันจะทำให้คุณแบบได้รับการประเมินที่ดี หรือมีคนเห็นศักยภาพของคุณ มีคนเห็นผลงานของคุณ อะไรแบบนี้นะ เป็นช่วงเวลาที่ ลุยนะคะ ต้องลุย ต้องอึดนิดนึงแต่ว่าคือสำเร็จแน่นอนไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร ใครที่อยากขยับขยายธุรกิจ อยากขยาย การงานหาอาชีพเสริมทำได้นะคะ เห็นทางออก เห็นเม็ดเงินนะคะ หรือถ้าใครอยากจะลงทุนก็มีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลือ support ทางด้านการเงินหรือทางด้านไอเดียให้กับคุณด้วยก็ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือ บางทีคุณคิดเยอะเกินไปอะไอเดียมันเยอะเกินแล้วแบบไม่ได้ลงมือทำเลยสักอันอะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะทุกอย่างมันอยู่ในหัวคุณต้องเอาลงมือทำจริงๆด้วยนะ มันต้องมีการเริ่มต้นมันต้องมีการลงทุนลงแรงนะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จได้นะเพราะฉะนั้นก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด บางทีเรา คิดเยอะหรือว่าคิดหลายอย่างทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วไม่โฟกัสเนี่ยมันอาจจะเกิดโอกาสผิดพลาดหรือทำให้คุณเหนื่อยเกินไปแล้วคุณก็ทำไม่ไหวไม่ได้ไปต่อแบบเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะเฟลนะคะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้งานยากงานหนักงานเหนื่อยมาเหอะคุณลุยไปเนี่ยยังไงประสบความสำเร็จเห็นเงินเห็นความ success รออยู่ปลายทางแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกเนาะคือเงินเข้าอ่ะไม่ห่วงละ นะวางแผนการใช้จ่ายให้ดีแต่เงินออกเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะบางคนอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของการเดินทางการลงทุนหรือบางทีเอาเงินไปใช้เรื่องของ connection อ่ะการติดต่อต่างประเทศแล้วก็บางคนอาจจะเป็นไปในลักษณะแบบเฉลิมฉลองด้วยนะแบบกินดื่มงานเลี้ยงสังสรรค์อะไรแบบเนี้ยหรือว่า หมดไปกับลูกหลานบริวารคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นไปได้นะคะ คือหาเงินได้เยอะก็จริง แต่ก็มีโปรเจกต์ที่จะใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนการเงินให้ดีๆ แต่เงินมีพอใช้ไหม มีพอแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ ดีมากๆเลยนะ เดือนนี้สุดปังจริงๆ มาดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อน เดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาเยอะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือก มันเหมือนกับคนที่คุณจะเจอในช่วงเดือนนี้มันเป็นจังหวะที่โชคชะตาฟ้าลิขิตให้มาเจอกันอะหรือบางคนเขาอาจจะเล็งคุณมาตั้งนานแล้วอะ แล้วมันเป็น timing ที่ดีที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มเข้ามาใกล้ชิดคุณมากขึ้น เข้าหาคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างดีโดดเด่นในแง่ของเสน่ห์ในแง่ความเป็นตัวคุณ คุณจะเป็นคนแบบมีความ ลึกลับหน่อยๆ วางตัวแบบ ให้ดูเขาเรียกว่าอะไรมีความน่าค้นหาน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกก็ดูพิจารณาให้ดีๆก็แล้วกัน คุณเดือนนี้ค่อนข้างจะมีเซนส์แรงอ่ะ คุณจะรู้แหละว่าคนนี้จะเข้ามาจีบไม่จีบอะไรเงี้ย หรือว่า ถ้าคุณจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาใครก่อนอ่ะ คุณก็จะรู้ว่าเขา จะคิดเหมือนกับเราไหม เขาจะเล่นด้วยกับเราไหมเราจะรู้สึกได้ แล้วคุณถึงจะเข้าไป แล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะสำหรับคนโสด ทีนี้ในส่วนของคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนอยู่ มันจะเป็นในลักษณะเหมือนกับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่ะ มันยังค่อยๆดูกันไปพิจารณาความเหมาะสม ค่อยๆศึกษากันไม่รีบไม่เร่งทั้งสองฝ่าย แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีความรู้สึกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมันยังมีความแบบ ไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของการเปิดเผยนิสัยตัวตนธาตุแท้อะไรออกมาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย บางคนเราก็อาจจะรู้สึกว่าคนที่เราคุยเขาเฮ้ยมามาหายหายหรือว่า มันดูมีความลับลมคมในอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยคืบหน้าไปสักเท่าไหร่มันจะแบบช้าๆหน่อยเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่มีแฟน นะเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันกับคนรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเข้าอกเข้าใจกันดี แต่มันมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือแฟนเราเนี่ยหรือคนรักของเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาส่วนตัวบางอย่างที่ทำให้เขาเครียดวิตกกังวล หรือเขาอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ อะไรแบบนี้เนาะมันก็จะอาจจะทำให้เกิดความแบบ ห่างเหินหรือบางทีหายไปอะไรเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาหายไปไหนอะไรแบบเนี้ยก็อย่านอยอย่าวิตกกังวลนะคะ พูดคุยกันให้ดีให้เขา เป็นที่ปรึกษาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยแล้วจะดีนะให้รักษาพลังงานบวกของทั้งคู่เอาไว้ให้เยอะๆนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะงานเยอะจริงๆเดือนนี้ งานเยอะงานรุมแล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยมันทำให้เราแบบมีปัญหาเรื่องของออฟฟิศซินโดรมหรือบางคนเดินทางเยอะพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการข้ามน้ำข้ามทะเลนะอุบัติเหตุจากการเดินทางเล็กๆน้อยๆนะคะระมัดระวังแล้วก็ พยายาม balance ในเรื่องของร่างกายจริงๆคุณไม่ได้เป็นอะไรเยอะหรอกเดือนนี้แต่มันเป็นความแบบทำงานหนักแล้วร่างกายไม่ค่อยสมดุลมากกว่าออฟฟิศซินโดรมปวดขาปวดเข่าอะไรต่างๆพวกนี้นะคะรวมไปถึงปัญหาในเรื่องของสายตาด้วยนะทำงานเยอะจ้องคอมดูมือถืออะไรอย่างเงี้ยระวังจะปวดตาในเรื่องของการเพ่ง กับอีกเรื่องนึงก็คือคุณอาจจะมีความแบบ เขาเรียกว่า introvert อะคืออยากจะเก็บตัวทำงานเจอคนเยอะแล้วเวลาส่วนตัวเราก็อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเยอะอะไรอย่างเงี้ยไพ่ก็ขึ้นมาว่า ทำได้นะคะคุณเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงทำได้แต่บางทีเราต้องรู้จักการผ่อนคลายโดยการไปพบปะผู้คนหรือว่าไปสังสรรค์ ไปเจอคนในแง่มุมใหม่ๆบ้างที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานให้เราผ่อนคลายหรือว่าให้พัฒนาสมองไปในอีกทิศทางหนึ่งบ้างเพราะถ้าเราเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวมันมีโอกาสที่จะ เสี่ยงในเรื่องของความแบบซึมเศร้าหรือว่าความ เหงา อะไรอย่างเงี้ยมันจะบั่นทอนจิตใจนิดนึงนะบางทีเราก็ออกไปข้างนอกพบปะผู้คนออกไปตากแดดไปทำกิจกรรมอะไรให้มันชีวิตมีความบันเทิงสนุกสนานบ้างนะคะยังไงทำงานหนักแล้วอย่าลืม balance ในเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจให้ดีนะสุดท้ายนะคะในส่วนของคำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle ของเรานะคือพูดสอดคล้องกับเรื่องของไพ่ทาโร่เลยนะอย่างแรกคือ เข้าไปหาสัมผัสธรรมชาติบ้างเนาะหาเวลาไป play ไป get ground คือหมั่นทำสมาธิภาวนาปฏิบัติหรือถ้าใครที่ไม่ได้สายธรรมะสายบุญก็ไม่เป็นไรนะคือเราออกแคมป์บ้าง ไปอยู่กับธรรมชาติฟังเสียงนกร้องบ้างไปตากแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้สัมผัสธรรมชาติให้จิตใจเรา balance มากขึ้นรวมไปถึง play เนี่ยก็คือ ถ้าเราทำอะไรสำเร็จเล็กๆน้อยๆเราต้องหัดรู้จัก เฉลิมฉลองบ้างให้รางวัลตัวเองบ้างมีความสุขบ้างนะคะไปเจอเพื่อนฝูงพบปะสังสรรค์บ้างอย่าแบบซีเรียสจนเกินไปนักนะคะส่วนใบสุดท้ายว่าด้วยเรื่องของ leap ก็คือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ จักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณนับถือ พลังที่คุณมองไม่เห็นเนี่ยเขารอที่จะสนับสนุนผลักดันเป็นลมใต้ปีกคุณอยู่ขอแค่ให้คุณก้าวออกไปถ้าคุณมีก้าวแรกเมื่อไหร่เดี๋ยวก้าวที่2ก้าวที่3มันจะตามมาเองเพราะฉะนั้นไม่อยากให้วิตกกังวลเยอะเหมือนที่พูดไปในไพ่ทาโร่ตอนแรกเรื่องการงานการเงินอะเนาะบางคนเอาแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำนะมันก็ไม่ได้ไปไหนสักทีนะคะจักรวาลก็มาบอกเลยบอกว่าเฮ้ยอยากทำอะไรเนี่ยลงมือทำไปเลย นะบางทีเราอาจจะไม่เห็นจุดหมายปลายทางณวันแรกที่เราลงมือทำหรอกแต่ถ้าไม่มีก้าวแรกอะ คุณก็ยิ่งไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณก้าวไปก่อนคุณจะเจอก้าวแรกไปเสร็จคุณจะมีก้าวที่2ก้าวที่3คุณจะเห็นไอเดียเองหรือจะมีคนมาสนับสนุนคุณเองหรือจักรวาลจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรต่อเพราะฉะนั้นไปได้เลยนะคะใครที่อยากทำอะไรตอนนี้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆลงมือทำได้เลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณเป็นเดือนที่มีความสุขสุดปังเหมือนที่ไพ่บอกนะทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านการงานการเงินนะคะรวมไปถึงการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ